นี้จะต่อหลอดไฟ EVE นะครับ ของเดิมเป็นวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ นะครับ เดี๋ยวจะต่อแบบมีบาลาดนะครับ ตามคู่มือที่เขาใช้กัน อันนี้ คู่มือน่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะเสีย กับบาลาดสามวัตต์นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะ ได้สามวัตต์หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ดูอุณหภูมิของ บาลาดนิดนึงนะครับ หลอด LED t8 ยี่ห้อ EVE Eco ครับ กินไฟ ยี่สิบสอง วัตต์ หกพันห้าร้อย เค ความสว่าง สองพันสองร้อย ลูเมนนะ ก็เครื่องวัดยังเหมือนเดิมนะครับ วิธีการต่อก็ เอาสตาร์เตอร์ออกนะครับ เอาสตาร์เตอร์ออก แล้วก็ ก็เสร็จละ ไม่ต้องทำอะไร นะครับ เอาสตาร์เตอร์ออกครับ แล้วก็ เสียบหลอดเข้าไป นะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูเลยนะครับ ตัวแรก ที่เราต้องการวัดนะครับ ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าหรือ power นะครับ วัดกระแสได้นะครับ วัด power factor power factor คือตัวประกอบกำลังไฟฟ้านะครับ หน่วยนะครับจำนวนหน่วย หรือกิโลวัตต์อาวนะครับจำนวนหน่วย ถ้าใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับจำนวนหน่วยเนี่ย ตลอดทั้งปีเนี่ย จะได้ค่าเท่าไหร่เนี่ยจะมันจะวัดได้ ครับติดแล้วนะครับ อันนี้ มันขึ้น ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วที่เทส มัน ได้อยู่ ยี่สิบสอง วัตต์นะครับ ยี่สิบสอง วัตต์กว่าๆอันนี้มันอยู่ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ วัตต์กว่าๆก็กินไฟเพิ่มขึ้นน่าจะประมาณ สอง วัตต์ เดี๋ยวรอให้มันนิ่งนิดนึงนะครับ กระแสไฟ ศูนย์จุดหนึ่ง สองสอง มันลดลง ลดลงป่ะ คราวที่แล้วเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
Okay.
ยิงที่พื้นถูกแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ อันนี้ยิงพื้น เดี๋ยวจะลองยิงที่บาลานซ์ดู มองเห็นไหมเนี่ย อ่า มันอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเหมือนกันนะครับ นี่เปิดประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับ หลอด EVE นะครับ กดยิงสิ อ่า ขึ้นมา โดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่อยู่ ยี่สิบเจ็ด กว่า นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด โดยประมาณ นะครับ ก็ ลองนิ้วแตะดูไม่ร้อนเลยครับ ร้อนไหม ไม่ร้อนเลย รู้สึกเย็น
เย็นด้วย
รู้สึกเย็น นะครับ นี่เป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เพราะผมต้องการ test อุณหภูมิ ของบาลาดนะครับ อันนี้เปิดไปได้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะครับ สิบ กว่านาทีแล้วนะครับ จำนวนวัตต์มันเป็น ห้าสิบจุด สามถึงจุดสี่ นะครับ ก็เป็นหลอดเดิมนะครับ นี้เรามาดูที่ ตัว บาลาดกันนิดนึงนะครับ อันนี้ น่าจะอุณหภูมิสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าอุณหภูมิมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิ อยู่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ นะครับ คอย บัลลาด แกนเหล็กนี่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ นะครับ ลองมาดูที่ ตัวหลอดนะครับ ตัวหลอด ตัวหลอดอุณหภูมิอยู่ ห้าสิบเอ็ด องศานะครับ ห้าสิบเอ็ด องศา ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ รู้สึกร้อนเลยนะครับ รู้สึกร้อนเลย เป็นฮีเตอร์ที่ดีนะครับ อันนี้อีกไม่กี่ปีคงเป็นเทคโนโลยีรุ่นหลังแล้วนะครับ คงจะต้องบันทึกเอาไว้นะครับ อาจจะไม่ได้เห็นมันแล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต่ำๆหน่อย อันนี้กลับมายิงที่ บัลลาดนะครับ เจ็ดสิบแล้วครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสามนะครับ มันอาจจะ ขึ้นสูงไปกว่านี้นะครับ อันนี้มันเปิดฝาเปลือยเอาไว้นะครับ ถ้าปิด นะครับ อาจจะอุณหภูมิอาจจะถึงประมาณ แปดถึงเก้าสิบ นะครับ เคยเห็น รุ่นใหม่ๆมันพังไปหลายตัวแล้วนะครับ บัลลาด ไม่แน่ใจว่า มันทำงานด้อยคุณภาพหรือเปล่า แต่ว่าบัลลาดรุ่นเก่านี่ยังอยู่ทนนะครับ ก็จริงๆอุณหภูมิ คือถอดสตาร์เตอร์ออกแล้วใส่เลยก็ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ มันตัว วัตต์นะครับ ตัววัตต์จะ ได้ ยี่สิบสามจุด ห้า วัตต์นะครับ เข้าใจว่าลดลง เออ เข้าใจว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ หนึ่ง วัตต์นะครับ ถ้าต่อแบบต่อตรงนะครับ แล้วก็ power factor นี่จะ
ก็
power factor จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ชั่วโมง
กระแสไฟ
เออก็ใส่เลย
กระแสไฟก็จะ
ชั่วโมงหนึ่งทีเท่าไหร่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหน่วย
จะจะลดลงนะครับ
กิโลวัตต์ใช่ไหม
ซึ่ง ซึ่งโดยความจริงแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องถอด
ต้องประมาณพันชั่วโมงอ่ะ
modify นะครับ
พันชั่วโมงขึ้น
ไปดูในรูปมันจะมีวิธีการต่อนะครับ เฉพาะของ EVE Eco นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Philips เนี่ยจะมีวิธีการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูวิธีที่สองกันนะครับ เนื่องจากวิธีที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่เข้าได้เลยโดยที่เอาแค่สตาร์เตอร์ออกเท่านั้น แต่ว่ามันจะกินไฟเพิ่มขึ้น สาม วัตต์นะครับ ก็คือไปเสียที่บัลลาดซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีที่สองกัน ง่ายมากครับ ก็ถอดสตาร์เตอร์ออกนะครับ แล้วก็ ช็อต บริเวณ ก็คือเอาสายข้างใดข้างหนึ่งของ ที่เข้าบัลลาดนะครับ เข้ามาจ้ำเชื่อมกัน ปกติมันจะมีเต๋าอยู่นะครับ เราก็เอามาขันเชื่อมกันเท่านั้นนะครับ ส่วนบัลลาดก็ไม่ต้องถอดออกนะครับ วิธีการนี้น่าจะง่ายที่สุด แต่ในรูป มันแนะนำให้ถอดให้ถอดออก เราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ
ไม่ใช้คัตเตอร์คัตเตอร์ตัวกี่บาท
อันนี้ต่อแบบวิธีที่สองนะครับ ด้วยการเอา สายไฟตรงบริเวณ บัลลาดมาช็อตกันนะครับ ซึ่งจะทำให้วงจรมันครบนะครับ จะ ทำงานได้ตามนี้นะครับ นะครับถอดสตาร์เตอร์ออกแล้วก็ ถอดบัลลาสต์ออกทีนี้ในที่นี้ไม่ได้ถอดบัลลาสต์นะครับก็คือช็อต ขั้วกันที่ บัลลาสต์นะครับ น่าจะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ หลอด EVE ตัวนี้เปิดไปประมาณ ห้านาทีแล้วนะครับ แบบ ไม่ใช้บัลลาสต์นะครับ ถึงยังประมาณห้านาทีได้ สี่ห้านาทีได้แล้วนะครับ ก็กินไฟโดยประมาณ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ วัตต์นะครับ แล้วก็ตัว กระแสจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ คือถ้าใช้คาปะเอ่อถ้าใช้ แบบต่อแบบวิธีที่หนึ่งคือผ่าน ผ่าน บัลลาสต์นะครับ กระแสไฟจะจะลดลงนะครับ กระแสไฟมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิแอมป์เอง ส่วน power factor จะสูงขึ้นนะครับ แต่จำนวนวัตต์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนิดนึงจาก ยี่สิบสองจุด สี่ เป็น ยี่สิบสามจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันอาศัย ขดลวดของ ขดลวดของบัลลาสต์มากระตุ้นนะครับ เข้าใจว่าใน ใน วงจรพวกนี้น่าจะมี capacitor อยู่ มันทำให้ ไปสมดุลกับ สมดุลเฟสกับ กับขดลวด ในบัลลาสต์ทำให้ power factor สูงขึ้นนะครับ แต่ในที่นี้เราไม่ได้ใช้ power ไม่ได้ใช้บัลลาสต์นะครับ power factor มันเลยต่ำลง ทำให้กินกระแสไฟสูงขึ้นนะครับ แต่จำนวนวัตต์มัน มันลดลงนะครับ ลดลง อยู่ที่ ยี่สิบสอง วัตต์ ก็คือจะ ยี่สิบสองจุดสี่ วัตต์ โดยประมาณ นะครับ มันจะไม่ไปกินกระแสไฟที่บัลลาสต์นะครับ แล้วก็ จำนวนหน่วยต่อปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หน่วย นะครับ หน่วยต่อปี ก็คือพูดง่ายคือถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มัน ค่าไฟแตกต่างกับ ที่ไม่ได้ใช้บัลลาสต์เนี่ย คือตัวที่ใช้บัลลาสต์เนี่ยจะกินไฟมากกว่าประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ปีหนึ่ง ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็อันนี้เป็นทางเลือกนะครับ คือไม่ต้องมาดัดแปลงวงจรอะไรถอด สตาร์เตอร์ ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับ ผู้ที่ไม่มี skill ช่างไฟฟ้านะครับ ใส่เข้าไปได้เลยมันก็ ก็ง่ายนะครับ เพราะว่าบางทีมัน อยู่เพดานมันสูง ทำงานก็ลำบากนะครับ ก็ คิดว่า คิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ถือว่า ถอดวิธีแรกถอด ใส่เข้าไปเลย แต่วิธีนี้ จะจำนวนวัตต์จะลดลง กว่าเดิมประมาณวัตต์หนึ่ง นะครับ ก็เลือกเอาแล้วกัน นะครับ สมมุติถ้าที่บ้านมีหลอดเยอะๆนะครับ มีสักสิบหลอด ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ปีหนึ่งก็ต่างกันอาจจะเกิน สี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกเอานะครับ แต่ถ้า ถ้า ถ้า ถ้าถามว่าตัว มาจ้ำไฟแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะไปเปลี่ยนหลอดเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ มันจะต้องมาจ้ำไฟใหม่นะครับ ซึ่งมันจะปวดหัวมากนะครับ ระหว่างหลอด EVE สมมติว่าใช้หลอด EVE กับหลอด Philips มันจะ หลอด Philips จะจ้ำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวของ Philips นะครับ มัน ดีไซน์ตามมาตรฐานยุโรปก็คือ ตัวกระแสไฟ ที่เขาออกแบบไว้จะเข้าทางฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ลายกับนิวตัน เวลาเราเปิดไฟทิ้งเอาไว้อยู่ นะครับ แล้วประกอบเข้าไปใน ขาขามันนะครับ เราจะไม่ถูกไฟดูดจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ ไม่มีโอกาสดูดเรานะครับ แต่ถ้าเป็น EVE นะครับ เป็น EVE ถ้าเราเอาไอ้นี่ ใส่เข้าไปในขั้วนะ พอใส่หลอดเราต้องเอา ขั้วเนี่ย จิ้มเข้าไปใน ใน เบ้าฝั่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้ว มืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสไปจับขั้วโดนนะครับ ถ้าเราเปิดไฟทิ้งเอาไว้นะครับ เปิดไฟทิ้งเอาไว้เฉพาะของ EVE นะครับ ถ้าเปิดไฟทิ้งเอาไว้ปุ๊บเนี่ย จะครบวงจรทันทีนะครับ ครบวงจรทันทีก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรา ลายมันเข้าฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนิวตัน ครับ แต่ว่าเป็น neutral จะเข้าทาง neutral นะครับ แต่ neutral มันไม่ได้เข้าเราไปจับไปปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าผ่านตัวเราแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรฐาน EVE เนี่ย ที่เป็นหลอด EVE เนี่ยมันจะใช้ ผลิตตามมาตรฐานจีน คือเขาคิดรายได้แล้วมันสะดวกมันก็ทำนะครับ แต่ตัวฟิลิปเนี่ยถ้าต่อตามมาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่มีโอกาสไฟดูดนะครับ หรือโอกาส ไฟดูดเนี่ยจะลดลงนะครับ คนใส่ตอนที่มันเปิดไฟอยู่ ไฟมันเปิดอยู่นะครับ